เปิดประเด็นข่าวค่ะ ยูเครนไหวไหม รัสเซียจัดหนักอัปเกรดระบบยิงจรวด ที โอ เอส หนึ่ง เอ เพิ่มระยะการยิงแม่นกว่าเดิมตั้งพรึบในแนวหน้า จากกรณีที่เมื่อวานนี้ สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า กลาโหมรัสเซียได้เปิดเผยว่าได้ทำการอัปเกรดระบบยิงจรวดขนาดใหญ่ ที โอ เอส หนึ่ง เอ ซอนปินิก โดยคำนึงถึงประสบการณ์การใช้งานในการต่อสู้ในยูเครน ซึ่งระบบยิงจรวด ที โอ เอส หนึ่ง เอ ซอนปินิก จะเพิ่มระยะการยิงและความแม่นยำขณะนี้กำลังดำเนินการปรับปรุงระบบให้ทันสมัย เรื่องนี้ได้รับการบอกเล่าโดยเดนิส เปตอฟ หัวหน้าวิศวกรของ Omtransmash เจ เอส ซี เกี่ยวกับการทำงานระบบยิงจรวด ไม่เพียงแต่จะเพิ่มระยะและก็ความแม่นยำในการยิงเท่านั้น ความทันสมัยจะส่งผลต่ออุปกรณ์และกลไกอื่นๆ การตัดสินใจดังกล่าวได้คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของกลุ่มซันบีนในการต่อสู้ในยูเครนตามที่เปตรอฟอธิบาย กลวิธีของการใช้ระบบยิงจรวดแบบหนัก ซึ่งเดิมก็พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับนั้น มีการเปลี่ยนแปลงภายในกรอบการทำงานของ ซี บี ที ในยูเครนกำลังถูกใช้ในระดับแนวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะนี้งานกำลังดำเนินการเพื่อเพิ่มระยะการยิง ความแม่นยำ และลดความซับซ้อนของกระบวนการเล็งไปที่เป้าหมายและทำงานให้สำเร็จ ประการแรกก็คือการเพิ่มพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในขั้นต้น เครื่องได้รับการออกแบบให้เป็นเครื่องสนับสนุน แต่ประสบการณ์การใช้งานแสดงให้เห็นแล้วว่าตามบทบาทของมันต้องอยู่แนวหน้า หัวหน้าวิศวกรของ Omtransmash กล่าว นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมประกาศความจำเป็นในการปรับปรุงระบบเครื่องยิงจรวดขนาดใหญ่ให้ทันสมัยเมื่อปีที่แล้ว พวกเขาอธิบายสิ่งนี้โดยเปลี่ยนงานสำหรับ ซี บี ที และช่วงที่กำลังเติบโต ยานพาหนะที่ได้รับการอัปเกรดจะได้รับวิธีการสื่อสารแบบดิจิทัลที่ทันสมัย เช่นเดียวกับอุปกรณ์ของส่วนการส่งข้อมูลแบบปิด ซึ่งจะช่วยให้ยานพาหนะเหล่านี้รวมเข้ากับระบบควบคุมอัตโนมัติ เอ ซี เอส ของระดับยุทธวิธีได้ นอกจากนี้ยังมีการวางแผนที่จะปรับกระสุนระยะไกลจาก ที โอ เอส สอง โตช็อกกี้ สำหรับ ที โอ เอส หนึ่ง และ ที โอ เอส หนึ่ง เอ ซึ่งจะทำให้ระยะของ ที โอ เอส เป็น สิบห้า กิโลเมตร แทนที่จะเป็น หก กิโลเมตร ที่มีอยู่ในปัจจุบัน จนถึงปัจจุบัน ที โอ เอส หนึ่ง เอ ชอนซีปิก ครอบคลุมพื้นที่มากถึง สี่หมื่น ตารางเมตร ในการยิงครั้งเดียวที่ระยะสูงสุด หก กิโลเมตร
いらっしゃいませมันหนึบญี่ปุ่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องนี่เลยครับชิโนะมันหนึบเพื่อนคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำนะครับ เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักที่สำคัญ low sugar อีกด้วยละครับ มี สอง แบบให้เลือกสรรนะครับ สีเหลืองเบนี่ฮารุกะ กลิ่นหอมรสหวาน สีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบละมุนลิ้น หนึ่ง กล่องครับ ขนาด ห้าร้อย กรัม ในราคาเพียงแค่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษครับ ซื้อ สอง กิโลกรัมส่งฟรีไปเลยทันที โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ครับ